สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอดี เดินอยู่ในสวนนะคะ เจอผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะคะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูกันนะคะ สีน้ำตาลนะคะ เหมือนใบไม้เลยค่ะ ที่จริงอยู่สูงนะคะ แต่ว่าซูมเอาค่ะ ตัวใหญ่มากเลย ไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ สีน้ำตาลเหมือนใบไม้ค่ะ ตอนแรกอยู่ข้างล่าง พอเดินไปใกล้ๆเขาก็บินขึ้นนะคะ บินขึ้นไปเกาะบนต้นไม้บนกิ่งไม้ นี่ค่ะ กิ่งชมพู่ค่ะ ก็เลยอยากจะถ่าย ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ได้ชมกันนะคะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละค่ะ สวยดีค่ะ ถ่ายไว้ ก็เห็นอะไรแปลกๆก็ถ่ายไว้นะคะ ถ่ายไว้ดู ถ่ายไว้ในอนาคตไว้ดูนะคะ สวยงามมากๆเลย คงจะนอนนะคะ ตอนนี้คงจะนอนหลับอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองไปถ่ายอีกมุมหนึ่งนะคะ แต่กลัวเขาจะบินหนีไปอีกค่ะ เดี๋ยวจะลอง ไปถ่ายอีกมุมหนึ่งนะคะ หรือว่าถ่ายตรงนี้ก็พอ ก็เริ่มขยับแล้วค่ะ ก็เริ่มขยับแล้ว มืออาจจะไม่นิ่งนะคะ มืออาจจะไม่นิ่ง อ๋อ ลมพัด ลมพัด ไม่ได้ขยับนะคะ ลม เหมือนใบไม้นะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ สวยงามดีนะคะ สวยมากเลย นี่ก็ต้นไม้ข้างๆบ้านนะคะ ต้นสูงมากเลย ยังไม่ได้ตัด ผีเสื้อสวยสวยมาก ตอนนี้เมื่อยแขนมากเลยค่ะ แต่ว่าอยากได้ภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกมุมหนึ่งก่อนนะคะ ลองไปถ่ายอีกมุมหนึ่ง นี่คืออีกมุมหนึ่งนะคะ ตอนนี้มายืนถ่ายอยู่อีกมุมหนึ่งแล้วนะคะ สวยมากเลย เอามาฝากกันนะคะ นิ่งเลยนะคะ เกาะกิ่งไม้นิ่งเลย ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะคะ น่าจะเป็นผีเสื้อที่แบบหาดูยากนะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หรือใครเคยเห็นแบบนี้ ก็เล่าให้กันฟังได้นะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าเคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลย เหมือนใบไม้เลยนะคะ ใบไม้สีน้ำตาล แต่ว่าลายเขาสวยมากเลย ตอนนี้ข้างบ้านสงสัยแล้วนะคะว่า ทำอะไร <laughs> ยืนถ่ายตั้งนานแล้ว สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ่ายไว้นะคะ ถ่ายไว้ เราเห็นอะไรแปลกๆ เราก็อยากถ่ายนะคะ ถ่ายไว้ดู วันข้างหน้าก็ได้ให้ลูกหลานเราได้ดูนะคะ สวยมากๆเลย ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ